ข้งขวาของซุปเปอร์บอลและแข้งซ้ายครับเตะและเกี่ยวก้านคอลงมาดีนะครับตีเข่าขวาไปครับซุปเปอร์บอลสับศอกขึ้นมาโดนหมัดขวาร่วงลงไปครับบวกหมัดมาเป็นชุดครับพยายามจะบวกศอกคืนเจอศอกขวาของก้องไกลหมัดและเข่าไปครับบวกหมัดกันครับ แสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอคู่มวยระหว่างก้องไกลเอ็นนี่มวยไทยนะครับจะปะทะซุปเปอร์บอลทีเด็ดเก้าเก้าครับชกกันเป็นคู่เอกศึกวันลุมพินีสัปดาห์ที่ห้านะครับในพิกัด catchweight ครับแข้งซ้ายวางไปเต็มตัวซุปเปอร์บอลหมัดขึ้นมาเจอศอกขวาซุปเปอร์บอลแข้งซ้ายของก้องไกล เข้าในยังไงครับงัดศอก เบียดเข้าหาครับก้องไกล ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์นะครับสับล่างมาจับขาและต่อยหมัดครับก้องไกลหมัดขวาบวกไปแล้วเข่าเติมของซุปเปอร์บอล จัดเข้าขวาตีเข่าขึ้นมาก้องไกลจัดขึ้นมาครับแลกกันอุตลุดครับเปิดมาก็ใส่กันเลยนะครับไม่ต้องรีรอครับ คู่เอกต้องอย่างนี้ครับสับล่างแลกกับหมัดซ้าย เข่าซุปเปอร์บอลงัดศอกของก้องไกลก็แทกแย็บไปครับซุปเปอร์บอลสับล่างหมัดซ้ายขึ้นมา สับคืนไปครับ ขยับเข้าหาครับ เบียดเข้าไปตีซ้ายไปครับฟอร์มหลังซุปเปอร์บอลนะครับก็เพิ่งชนะน็อกเพชรอู่ทองมาครับเตะขาน็อกมานะครับ อย่างไรครับงัดศอกไปเดินเข้าหาซุปเปอร์บอล ส่วนก้องไกลครับก็ไปแพ้แลมโบ้เล็กตอโยธานะครับขยับเข้าหาครับ ยัดเข้าขวาซุปเปอร์บอลขวางหน้าไว้ตีซ้ายซุปเปอร์บอลนี่เป็นมวยเข่าครับส่วนก้องไกลนี่ครบเครื่องนะครับบูดุดันนะครับหมัดซ้ายแข้งซ้ายหนักครับเบียดเข้าไปครับแข้งขวา ของซุปเปอร์บอลครับ เข้าในยังไงครับ ยัดเข่าไปครับเสียหลักไปเองครับซุปเปอร์บอลจังหวะนี้ เดินบี้เข้าหาครับก้องไกลเบียดเข้าไปฮุกขวาติดบังครับ ซุปเปอร์บอลยัดเข้าขวางัดศอกขึ้นมาเข่าไปครับ ขวางหน้ายังไงครับจังหวะนี้ ก้องไกลนะครับปีนี้อายุยี่สิบสี่ปีครับเป็นชาวจังหวัดพิษณุโลกนะครับยัดเข้าขวางซุปเปอร์บอลครับ หมัดขึ้นมาครับของก้องไกล เบียดเข้าหาครับส่วนซุปเปอร์บอลนะครับก็เป็นชาวจังหวัดหนองบัวลำพูครับปีนี้อายุยี่สิบหกปีนะครับสิงห์เหนือเจอเสืออีสานครับ เข้าในยังไงครับจังหวะนี้กรรมการก็แยกก่อนนะครับหมัดซ้ายทิ่มไปครับก้องไกลมาแล้วครับหมัด ซุปเปอร์บอลแข้งขวาคืนไป หมัดบวกคืนมาครับก้องไกลหมัดซ้ายขวาสาวหมัดแล้วครับ ขยับเบียดเข้าไปครับ ก็หมดยกที่หนึ่งนะครับมาดูกันต่อยกที่สองครับหยับเข้าหาแข้งขวาซุปเปอร์บอลก้องไกลเดินบี้เข้าไปครับ อย่างไรครับเข้าในซุปเปอร์บอลก็มีการปรับสไตล์นะครับหลากหลายมากขึ้นครับจากเดิมทีเป็นมวยเข่านะครับ ก็ต้องมีหมัดสลับแข้งครับ ขึ้นคอตีขวาไปครับซุปเปอร์บอลถีบยันนำไปครับก้องไกลแข้งขวาซุปเปอร์บอลและแข้งซ้ายครับเตะและเกี่ยวก้านคอลงมานะครับหน้าขลดหางครับกรรมการต้องนับแปดเลยครับจังหวะนี้ เตะไม่พอนะครับเกี่ยวลงมาด้วยครับ คล้ายๆแข้งที่ผุดล้อเหล็กเตะนักชกชาวญี่ปุ่นนะครับ อย่างไรครับ ดูว่าฟิตซ้อมมาอย่างดีนะครับตีเข่าขวาไปครับซุปเปอร์บอลสับศอกขึ้นมาโดนหมัดขวาร่วงลงไปครับหมัดฮุกขวาครับ ดูว่าคู่นี้คู่นรกแตกเลยนะครับพลิกไปพลิกมาบวกหมัดขวาไปอย่างไรครับแข้งซ้ายฝืนไม่ฝืนครับซุปเปอร์บอล โผกอดไว้ก่อนครับซุปเปอร์บอลมาซ้ายทิ่มไปครับก้องไกลศอกซ้ายซุปเปอร์บอลตีเข่าขึ้นมาครับ คนละนับครับไม่น่าเชื่อครับฮุกซ้ายไปครับ บวกหมัดแรกเลยครับซุปเปอร์บอลก้องไกลมาซ้ายยิงไปมาซ้ายหมัดขวาขึ้นมาครับซุปเปอร์บอล เข้าในก็ขวางหน้าไว้ครับเดินเข้าหาครับก้องไกลบวกหมัดขวาไปครับหมัดซ้ายจังหวะนี้แม่นกว่าครับซุปเปอร์บอล ก้องไกลก็สาววืดวาดอยู่นะครับตีเข่าขวาไปครับซุปเปอร์บอล กรรมการก็แยกก่อนครับเดินบี้เข้าหาเบียดเข้าหากระแทกแยบของซุปเปอร์บอลแข้งขวาเต็มลำตัว ก้องไกลยังไงยัดเข่าขวาครับได้เนื้อเนื้อเน้นๆนะครับฟันศอกซ้ายมาครับก้องไกล กรรมการก็แยกก่อนครับ ขยับเข้าหาก้องไกลเบียดเข้าไปหมัดซ้ายเจอเขี่ยขาหน้าครับลูกนี้ครับแก้มวยหมัดนะครับกวาดขาหน้าก็เรียบร้อยครับ ทิ้งน้ำหนักลงขาหน้านะครับ ขยับเข้าหาซุปเปอร์บอล ศอกมาครับก้องไกล ขยับเบียดเข้าไปครับงัดศอกขวาขึ้นไปแล้วเข่าเติมไปครับซุปเปอร์บอล พยายามจะงัดศอกระยะประชิดนะครับก้องไกล ขยับเข้าหาก้องไกลมวยคู่นี้รูปร่างดีทั้งคู่นะครับงัดศอกขวาไปครับก้องไกลฟันศอกขวาซุปเปอร์บอลแข้งซ้ายคืนกระแทกแย็บหมัดซ้ายก้องไกลก็บอกมาเลยครับบวกหมัดซ้ายครับก้องไกลขยับเข้าไปบวกหมัดมาเป็นชุดครับพยายามจะบวกศอกคืนครับซุปเปอร์บอลยัดซ้ายไปทีหนึ่งเจอศอกขวาของก้องไกลหมัดและเข่าไปครับบวกหมัดกันครับ ใส่กันยะละครังดังเลยนะครับดูครับไม่มีเต้นไม่มีคุยครับมาดูกันต่อครับยัดเข่าซ้ายไปในยกสุดท้ายนะครับ ตีเข่าขวาไปครับซุปเปอร์บอล ยัดเข่าซ้ายไม่ต้องแต่งตัวนานยัดซ้ายไปครับสี่เมตรครับไม่ต้องแต่งตัวนานนะครับ ยัดได้เลยครับซุปเปอร์บอล งัดศอกซ้ายไปครับยังไงครับมีเป๋หรือเปล่าครับซุปเปอร์บอลต้องโผล่เข้ากอดก่อนครับ ขยับเข้าหาซุปเปอร์บอลบวกหมัดขวายัดเข่าขวาไปครับ ยกนี้ดูว่าแก้เกมมานะครับซุปเปอร์บอลไม่อยู่วงนอกแล้วครับชิงเดินแล้วครับถ้าปล่อยให้ก้องไกลเดินนะครับก็จะโดนต่อยหมัดครับแต่เสียหลักลงไปครับก้องไกลแข้งขวาเต็มลำตัวซุปเปอร์บอล ตีเข่าขวา ศอกระยะประชิดครับกระแทกแยบไปหมัดหนึ่งสองก้องไกลเข่าซุปเปอร์บอลศอกของก้องไกลครับตีเข่าขวา สุดเดือดเลยครับคู่เอกมันต้องต่อยกันอย่างนี้นะครับ สมกับที่ยิงสดไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าประเทศครับกระโดดยัดเข่าไปครับศอกคืนมาครับก้องไกลขวางหน้าไว้และยัดเข่าครับ เดินขยับเข้าไปครับถีบยันมาครับ ก้องไกลเบียดเข้าหาสับล่างแล้วกระโดดยัดเข่าไปครับเต็มๆครับ ยัดเข่าซ้ายไปหมัดคืนมาครับ ดูว่าก้องไกลจะอ่อนล้าอ่อนแรงลงไปหรือเปล่าครับแต่ซุปเปอร์บอลยังสดชื่นอยู่นะครับ ยังดูว่าชกได้สบายๆครับสามยก ขยับเดินเข้าหายัดเข่าขวาไปครับยัดเข่าขวา เบียดเข้าหาหมัดหนึ่งสองมาก้องไกล ซุปเปอร์บอลยังไง ยัดขวาไปครับ ยัดซ้าย ก็ถ้าไม่แต่งตัวนานนะครับกรรมการก็จะปล่อยให้ตีครับ งัดศอกมาครับเจอเข่าซุปเปอร์บอลงัดศอกไปก้องไกลตีศอกใกล้ๆซุปเปอร์บอลคว้าคอไว้ยัดเข่าอัปเปอร์คัตใกล้ๆครับก้องไกล หมัดไปครับ ขยับขยับยังไงครับแข้งขวาเต็มลำตัว หมัดมาครับก้องไกลยัดเข่าขวาไปครับซุปเปอร์บอล เดินติดประชิดในนะครับเสียบอย่างเดียวครับ ไม่ต้องแต่งตัวนานนะครับไม่ต้องรีรอครับ ยัดซ้ายไปครับยัดซ้าย ได้เนื้อเนื้อเน้นๆหลายดอกนะครับยกนี้ยัดเข่าขวาโดนหมัดเหมือนกันครับซุปเปอร์บอล หน้าเปิดไม่ได้ครับแข้งขวาวางไป ก็หมดยกครับห้าดาวเลยครับมวยคู่นี้สมศักดิ์ศรีนะครับ สมศักดิ์ศรีคู่เอกครับเดี๋ยวมารอดูการชูมืออย่างเป็นทางการนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ก็เป็นซุปเปอร์บอลที่ชนะไปนะครับ และก็โบนัสแตกครับ สามแสนห้าหมื่น โบนัสแตกทั้งคู่นะครับทั้งผู้แพ้และผู้ชนะครับก็ต่อยกันอย่างนี้ครับ